ดวงใจสุดแสบตอนที่ 56หมอยูเอาแต่ร้องไห้เก็บตัวอยู่ในห้อง มีเพียงอันวาเท่านั้นที่เข้าออก ไปพบหมอยูในห้องได้ ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น อันวาเลยรับบทหนัก นำอาหาร และคำพูดส่งไปถึงหมอยู อันวาก็จำคำพูดได้ไม่ทุกคำ ขาดขาดตกตกไปบ้าง แต่ดูเหมือนว่า จะไม่บ้างแล้ว เยอะเลยทีเดียว อาจารย์เบียร์รังเกียจ บอกว่าพี่หมอยูนอนกับคนอื่นแล้ว แล้วก็ พี่รู้แล้ว พี่รู้แล้ว หมอยูยิ่งฟังก็ยิ่งร้องไห้ อันวาก็งง พี่หมอยูร้องไห้ทำไมหรอ พี่อาจารย์เขาเป็นห่วงพี่หมอยูมากเลยนะ แต่เขารังเกียจพี่ ก็ใช่นั่นแหละ รังเกียจมากด้วย บอกว่าอยากเจอหมอยู รังเกียจแล้วอยากจะเจอพี่ทำไม อันวา ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทุกคนก็เป็นห่วงพี่นะ พี่ฟาเดียด้วยอ่ะ พี่ไม่อยากพบใครทั้งนั้น อันวา เด็กดี ไม่ต้องห่วงพี่นะ พี่อยากอยู่คนเดียว เฮ้ย งั้นอันวาไปนะ อันวาเดินคอตกออกมาจากห้อง ทุกคนที่ยืนอยู่หน้าห้องลุ้นใจแทบขาด พออันวาเงยหน้า ก็ต่างพากันแย่งถาม ว่าหมอยูเป็นยังไงบ้าง อันวาก็ตอบซื่อๆว่าร้องไห้หนักกว่าเดิม พอข้อความของอาจารย์เบียร์ อันวา แน่ใจเหรอ ว่าเป็นเพราะข้อความของอาจารย์ ก็เลยทำให้พี่หมอยูร้องไห้ ใช่ใช่ เพราะข้อความของพี่อาจารย์นั่นแหละ อันวาเริ่มปวดหัวแล้ว ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันวาไปพักก่อนนะ อันวาพูดพร้อมกับลงบันไดมา หาปีแอร์และฟาโร ไม่ว่ายังไงสองคนก็ยังรออันวาเสมอ รอนานไหม ไม่นานหรอก พวกเรามีช็อกโกแลตมาฝากด้วยนะ ดีจัง แค่นี้ค่อยมีแรงหน่อย อันวาจะไปให้พี่หมออยู่ด้วย ได้สิ อันวาจะให้ใครก็ได้ แค่อันวาพอใจก็พอ แต่คนที่กำลังไม่พอใจอย่างมากก็คือฮาน ฮานมาแก้แค้นเวหา ที่ทำให้เขากับฟาเดียเกือบตาย ใครจะไปจัดการใครก็ช่าง แต่ฮานตามมาจัดการเวหา ด้วยการหลอกว่าฉีดไวรัส เข้าไปในตัว ทำให้เวหากลัวมาก ถึงจะกลัว แต่ก็คงความร้ายกาจเอาไว้ ว่าฮานอยู่ก็ต้องติดไปด้วยกัน แต่ฮานที่ฉีดวัคซีนแล้ว ก็บอกว่าตัวเองจะไม่ติด และก็จะไม่ตายด้วย คนที่ตายคือเวหาต่างหาก ที่ฉีดไปก็แค่เชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เท่านั้น เวหาช่างโง่งม แค่เรื่องง่ายๆแค่นี้เวหาก็ไม่รู้ มันไม่ได้ทำให้ตาย แต่ร่างกายจะทรมานสุดๆเมื่อจัดการกับเวหาแล้ว ฮานก็เดินออกมา ไปทำอะไรมาเนี่ย คุณเนติ ฉันรออยู่ตั้งนาน ถึงเวลาต้องไปกันแล้ว ไปแล้ว จับด็อกเตอร์แสงชัยได้แล้วเหรอ ดีเลยขอไปเอาคืนสักหน่อย ไม่ได้หมอนั่นหนีไปแล้ว หนีไปแล้ว ไม่ต้องห่วง ยังไงก็จับได้อยู่แล้ว หนีไปไม่รอดหรอก จะวางใจได้ยังไงอะ เขาเป็นคนฉลาดต้องกลับมาแก้แค้นแน่ๆจะห่วงอะไรมีฉันอยู่ทั้งคน ห่วงสิ ห่วงตัวเองก่อนดีกว่า ไปทำหน้าที่เมีย ฮะ ไปเถอะนะ เรื่องดร.แสงชัย ปล่อยให้ไทโอกับฟาเดียจัดการไปเถอะ ฉันส่งคนไปช่วยแล้ว อะไรกันเนี่ย นี่ฉันต้องไปทำหน้าที่เมียจริงๆหรอ หรือว่าไม่ชอบ มันก็ไม่ได้ชอบหรอก ถ้างั้นฉันจะหาเมียใหม่ ไม่ ชอบก็ได้ งั้นก็ไปกัน โอเค แต่ฉัน ขอไปลาฟาเดียก่อนนะ ไม่ต้องลาหรอก ฉันลาให้แล้ว เนติไม่ปล่อยให้ยืดเยื้อ เขาอุ้มฮานออกไป ฮานไปกับเนติแล้ว ฮานกำลังไปมีความสุข กับเนติ นี่คือคนที่เหมาะสมกับฮาน ฟาเดียยินดีด้วย พี่ชายฉันจะดูแลฮานเป็นอย่างดีแน่นอน ฉันก็อยากจะเชื่อแบบนั้น แต่ใจมันไม่เชื่อนะสิ นายกับพี่นายก็ไม่ต่างกันหรอก ฉันดีกว่าเยอะเลยเชื่อสิ ผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะ ฟาเดียรู้ว่าไทโอรักตัวเองมาก มาก แต่ตอนนี้เขายังไม่หมดห่วง เขาไม่รู้ว่า หมอยูพี่ชายของเขาเป็นอะไร ทำไมหมอยูถึงเอาแต่ร้องไห้ ไม่พูดอะไรเลยสักคำไม่ยอมแม้ ที่จะพูดกับใคร หรือว่าเขาที่เป็นน้องชาย เกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายกันแน่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องหาจังหวะ เข้าไปถามพี่ชายให้ได้ แต่คนที่ไม่ถาม ส่งเสียงเจ้าเจ้าก็คืออันวา จริงเหรอฟาโลเปีย พี่จักรถูกมัดอยู่ข้างนอก ใช่ จะไปดูไหมล่ะ ฉันว่าอย่าเลย ไม่น่าดูนักหรอก มันเป็นไงหรอ อันวา จ้องมองคำตอบฟาโล ตาแทบไม่กระพริบ ฟาโลขำพร้อมกับจับแก้มอันวา ก็มันไม่น่าดูนะสิหมอนั่นโดนซ้อม คิ้วแตก แก้มปูด แล้วก็พอเลย สภาพน่าจะดูไม่ได้อ่ะ อันวาไม่ไปดูแล้ว แล้วลุงด็อกเตอร์ล่ะ จัดการเรียบร้อยแล้ว จากการที่ว่า เป็นคนของฟาโรห์เองที่จับด็อกเตอร์แสงชัยได้ เพราะถูกคนของไทโอไล่ต้อนจนจนมุม เพียงแต่ฟาโรห์ไม่สามารถที่จะบอกรายละเอียดได้ เพราะคนคนนั้นทำความผิดร้ายแรง จึงต้องส่งไปทางให้ผู้ใหญ่จัดการ แล้วตอนนี้ฟาโรห์ก็ยังไม่ได้บอกใคร ถึงยังไง เขาก็เป็นลุงของอันวา อันวาใจดีเกินไปแล้ว จะให้อภัยเขาเหรอ ก็ไม่นะ อันวาไปดูพี่หมอยูก่อนดีกว่า ป่านนี้ร้องไห้เสร็จหรือยัง ร้องไห้มีเสร็จด้วยเหรอ ก็มีสิ อันวา ร้องไห้เสร็จประจำ เขาเรียกว่าหยุดร้องต่างหาก ปีแอร์พูดพร้อมกับถอนหายใจ เหรอ อันวาเพิ่งรู้นะเนี่ย เขินเลย อันวาไปก่อนนะ อันวาวิ่งไปแล้ว ปีแอร์กับฟาโรห์ถึงกับมองตาม ไปแล้วอันวาของฉัน วิ่งไปวิ่งมา ฉันมองตาลายไปหมดแล้วเนี่ย อันวาของฉันต่างหาก แกมาที่หลังไอ้เบียร์แล้วยังไง จะมาก่อนมาหลังมันไม่สำคัญ เป้าหมายเดียวกันก็พอ นี่แกจะแข่งกับฉันเหรอ ใช่ แกคิดว่า นายน้อยมาเฟียอย่างฉัน สู้ลูกหลานนายพลอย่างแกไม่ได้เหรอ ไม่ใช่ไม่ได้ แต่อันวาเป็นของฉันต่างหาก ถึงตอนนั้น ให้อันวาเลือกเถอะ ว่าอันวาจะเลือกใคร ตกลง พอถ้าถึงวันนั้น แกอย่ามาเสียใจแล้วกันปีแอร์ฉันไม่เสียใจแน่นอน ไม่ว่าอันวาจะเลือกใคร พวกเขาก็ไม่มีวันที่จะเสียใจ เพราะคนที่กำลังเสียใจ คือหมอยู หมอยูไม่รู้เลยว่า จะสารภาพกับอาจารย์เบียร์ยังไง จนอันวาเข้ามาในห้อง พร้อมกับฟาเดีย พี่หมอยู เป็นยังไงบ้าง พี่ไม่ได้เป็นอะไร แล้วที่พี่ร้องไห้ล่ะ ฟาเดีย คือพี่ พี่พร้อมจะบอกผมหรือยัง คือ หมอยู ทำท่าอึกอักเล็กน้อย ก่อนจะมองอันวา ทำให้ฟาเดีย บอกให้อันวาออกไปก่อน อันวา คนดี ออกไปเล่นข้างนอกก่อนนะ ครับผม อันวารับคำแล้ว ก็เดินออกมา ตกใจที่เห็นอาจารย์เบียร์ ยืนอยู่หน้าประตู อุ้ย พี่อาจารย์เบาๆหน่อยสิ เดี๋ยว พี่หมอยูได้ยิน แอบฟังใช่ไหม งั้นอันวาแอบฟังด้วย มันไม่เสียมารยาทไปเหรอ อ้าวแล้วที่พี่อาจารย์แอบฟังอยู่นี่เล่า เรียกว่าเสียมารยาทปะ พี่เป็นผู้ใหญ่แล้ว พี่ฟังได้ หืม อะไรกันเนี่ย อันวาก็โตแล้วนะ เป็นผู้ใหญ่นิดนึงแล้วอ่ะ ฟังได้สิ โอเคโอเค งั้นเราก็แอบฟังด้วยกัน เงียบๆเลยล่ะ ครับผม อาจารย์เบียร์ถึงกับถอนหายใจ แอบฟังยังไงให้คนในห้องเห็น คือเปิดประตูแง้มแล้วก็ยื่นหน้าเข้าไป ให้ตายนี่หรือแอบฟัง อันวาทำได้แต่อาจารย์เบียร์ทำไม่ได้ เขาต้องหลบ ไม่ให้คนข้างในเห็น หมอโยรู้ ว่าอาจารย์เบียร์คงห่วงตัวเองมาก รวมถึงทุกๆคนเลย พี่บอกผมมาเถอะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมพี่ถึง ไม่ยอมพูดคุยกับใครเลย คือพี่ อาจจะมีอะไรกับจักรินไปแล้ว อะไรนะ พี่ถูกวางยา คืนนั้นน่าจะเป็นจักริน ซึ่งพี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่เชื่อว่าน่าจะมีแต่เขา เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปแล้ว ฝากบอกเขาด้วยว่าอย่ามาหาพี่ พี่ไม่คู่ควรกับเขาแล้ว พี่ไม่อยากพูดอะไรเป็นมากกว่านี้ พี่ใจเย็นก่อนนะ มันยังมีทางแก้ไข ผมเชื่อว่าจารย์เบียร์ รักพี่แล้วก็ไม่รังเกียจพี่ แต่เขาบอกอันวามาว่าเขารังเกียจพี่ เหมือนเขาจะรู้ ในเมื่อเขารู้แล้ว เขาก็ไม่ควรมายุ่งกับพี่ พี่รู้ ว่าที่เขายังอยู่ เพราะเขายังทำใจไม่ได้ ถึงเขาจะยอมให้อภัย มันก็เหมือนเป็นปมในใจ เขาไม่มีทางเลิกคิดเรื่องนี้ได้หรอก พี่ไม่อยากฝืน ครับ ผมเข้าใจ แต่พี่ก็อย่าคิดมากนะครับ พี่จะไม่คิดมาก พี่ดีขึ้นแล้ว อันวาที่ไม่ได้ยินอะไรเลย ไม่ได้ยินจริงๆ เลยเอ่ยถาม อาจารย์เบียร์จนเสียงดัง พี่อาจารย์ได้ยินปะ อันวาไม่ได้ยินเลย เบาๆหน่อยสิอันวา เขาก็รู้หมดว่าเราแอบฟัง เฮ้ย เป็นผู้ใหญ่เป็นอย่างนี้นี่เองนะ อันวาไม่เป็นละ อันวาเป็นเด็กต่อไปดีกว่า ก็เราเป็นเด็กอยู่แล้ว <laughs> อันวาก็ว่าอย่างนั้นแหละ อันวาไปจริงๆแล้วนะ ถ้ารู้อะไรอย่าลืมบอกอันวาบ้างล่ะ อันวาก็อยากรู้เหมือนกัน เป็นเด็ก ก็อยากรู้ โอเค ถ้าพี่รู้ พี่จะบอกแล้วกัน อาจารย์เบียร์ก็ไม่ได้ยินอะไรเลย ไม่ได้ยินเลยสักคำ แต่เขาพอจะเดาออก ว่าต้องเกิดเรื่องร้ายๆกับหมอยูแน่